สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เป็นประจำทุกๆวันกันนะครับ ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความคืบหน้าล่าสุด ซึ่งคณะอนุกรรมการได้มีการประชุมแล้ว แต่มีข่าวล่าสุดว่าคณะอนุกรรมการจะมีการชงเรื่องให้กับบอร์ด ให้กับประธานบอร์ด ซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร เป็นประธานบอร์ดหรือประธานคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ ว่าจะมีการแจกเงินเฟสที่สาม แจกจ่ายให้กับกลุ่มที่อายุ สิบหก ปีไม่เกิน ยี่สิบ ปีเป็นกลุ่มแรกก่อน ก็คือว่า สิบหก ไม่เกิน ยี่สิบ ปี จะได้รับเงินดิจิทัลเฟสที่สามเป็นกลุ่มแรก ซึ่งกลุ่มแรกนี้คาดว่าจะได้ช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็หมายความว่า คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ที่ทางกระทรวงการคลังมีข้อมูลจำนวน สิบห้า ล้านคน ซึ่งลงทะเบียนสำเร็จ และยังไม่ได้คัดกรองข้อมูล ผ่านเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ซึ่งจะมีการชงให้กับบอร์ดคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในเร็วๆนี้ ซึ่งคาดว่าจะไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนนี้ โดยจะมีการชงเรื่องให้จ่ายเงินเฟสที่สาม หนึ่งหมื่น บาท ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ให้กับกลุ่มแรกก่อน โดยกลุ่มแรกจะได้รับเงินผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เป็นกลุ่มที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน ยี่สิบ ปี จะโอนเงินผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ให้กับกลุ่มนี้ก่อน ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกลุ่มต่อๆไปก็หมายความว่ากลุ่มอายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไป อาจจะได้รับเงินเป็นกลุ่มที่สอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอความชัดเจนสำหรับการประชุมอีกครั้ง ซึ่งเป็นข่าวล่าสุด อัปเดตเมื่อค่ำนี้ แอดมินก็เลยมาทำการสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง ที่ติดตามเรื่องเงินเฟสที่สาม หนึ่งหมื่น บาท หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจ กันด้วยการกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสื่อสารในครั้งต่อๆไป อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ